ฉันทนต่อไปไม่ไหวแล้วนะ
Hmm.
จริงจังหรือเปล่าคะแม่ หยุดทำตามหนูได้แล้ว อะไรมันจะดีไปกว่าอาหารอร่อยๆเพื่อสุขภาพแบบนี้ล่ะ ฉันว่าเมลิซาต้องชอบมากแน่เลย ลูกรัก แม่เตรียมมื้อกลางวันไว้ให้หนูด้วยนะ นี่ไงจ๊ะ ลูกจะได้มีของกินที่โรงเรียน
Hmm.
บ้าไปแล้วหรือเปล่าคะ หนูไม่กินของพวกนี้หรอกนะ แต่มันดีต่อสุขภาพมากเลยนะจ๊ะ หนูว่าหนูกินของอร่อยๆพวกนี้ดีกว่าค่ะ เจอกันนะคะเป็นไปได้ยังไงกันเนี่ย
Oh.
เมลิซาแม่ซื้อชุดมาให้หนูใหม่ด้วยนะจ๊ะ อยากดูไหมล่ะ คราวนี้อะไรอีกล่ะคะแม่ นี่ไงจ๊ะ หนูชอบไหม โอ้ยนี่มันเอามากเลย เธอไม่เคยมีความสุขเลยหรือไงเนี่ย เกมนี้มันสนุกมากเลยนะ ทำไมฉันไม่เคยเล่นมันมาก่อนเลยนะ ลูกรัก มีเวลาแป๊บหนึ่งไหมจ๊ะ แม่เจออัลบั้มรูปตอนเด็กของหนูด้วยล่ะ ทำไมเราไม่มาดูรูปเก่าๆด้วยกันล่ะจ๊ะ แม่คะจริงจังหรือเปล่าคะเนี่ย
Hmm.
มันน่าเบื่อมากเลย หนูน่ารักมากเลยนะจ๊ะ ตอนนี้หนูตัวจิ๋วเดียวเองล่ะ โอ้แม่ชอบรูปนี้มากเลย แม่จำวันนั้นได้ ใช่แล้วล่ะ มันเป็นอย่างที่ฉันคิดไว้เลย ไม่มีประโยชน์เลย เธอไม่สนใจฉันเลย ฉันว่าฉันมีไอเดียแล้วล่ะ
Hmm.
สวัสดีตอนเที่ยงค่ะ หนูอยากได้อะไรที่มันสดใสหน่อยนะคะ อ๋อ ได้เลยค่ะ
Mhm.
เดี๋ยวฉันจะจัดการให้เองนะคะ ฉันว่าคุณคงเหมาะกับสีนั้นแน่นอน แหมแหมแหม
Hmm.
<laughs> คุณคิดว่าสีนี้เป็นยังไงบ้างคะ ไม่เอาดีกว่าค่ะ หนูว่ามันมากเกินไปอ่ะ แล้วอะไรที่มันดูอ่อนหวานแบบนี้ล่ะคะ เออใช่เลยเลยค่ะ
Mhm.
เยี่ยมไปเลย perfect เลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะ นี่เสร็จแล้วเหรอคะ ว้าว นี่มันเจ๋งมากเลยอ่ะ หนูชอบมากเลยค่ะ ช่วยแต่งหน้าให้หนูด้วยได้ไหมคะรอแป๊บหนึ่งนะคะ
Mhm.
ฉันว่าน่าจะลองสีชมพูหน่อยนะ นี่ไงล่ะคะ น่ารักมากเลยค่ะ หนูสวยมากเลย ขอบคุณนะคะ แล้วกลับมาใหม่นะคะ ขอโทษทีนะจ๊ะ อุ๊ปส์ คุณเข้ามาตอนไหนเหรอ ให้ฉันช่วยอะไรดีคะ ฉันอยากได้ทุกอย่างเหมือนสาวน้อยคนนั้นเลยนะคะ ทั้งทรงผมแล้วก็ทุกอย่างเลยนะคะ เหมือนเด็กน้อยคนนั้นเหรอคะ แต่คุณจะทำไปทำไมอะแหม งั้นก็ตามใจนะคะ นั่งก่อนเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะ
Hmm.
ได้เลยค่ะ ฉันพร้อมแล้วล่ะ ดูเหมือนว่ามันจะน่ารักมากเลย
Hmm.
คุณดูเด็กลงเยอะเลยละค่ะ ว้าว นี่ฉันจริงๆเหรอเนี่ย แน่นอนสิคะ ดูในกระจกได้เลย เป็นไงบ้างคะ นี่ใช่สิ่งที่คุณต้องการหรือเปล่า มิจริงอะแหม ฉันต้องไปก่อนแล้วล่ะค่ะ ขอให้เป็นวันที่ดีนะคะ แล้วกลับมาใหม่นะคะ
Mhm.
สวัสดีค่ะ หนูอยากได้อะไรที่มันฮิตติดเทรนด์อยู่นะคะ ฉันรู้แล้วล่ะว่าหนูอยากได้แบบไหน
Mhm.
เชิญเข้ามาก่อนได้เลยนะคะ แล้วชุดนี้เป็นยังไงบ้างจ๊ะ ใช่จ้ะ ฉันว่าชุดนี้ก็คงไม่เหมาะกับหนูหรอกนะจ๊ะ ใช่แล้วล่ะ เสื้อกันหนาวตัวนี้เหมาะกับหนูมากเลยนะ อืม ก็ดูดีอยู่นะคะ หนูชอบมากเลย
Mhm.
ลองตัวนี้ด้วยสิจ๊ะ
Mhm.
แล้วก็ตัวนี้ด้วยนะ ตัวนี้สวยสุดๆเลย ห้องเปลี่ยนชุดอยู่ทางโน้นนะจ๊ะ เออ สวัสดีตอนเที่ยงค่ะ ให้ฉันช่วยอะไรดีคะ ฉันอยากได้แบบสาวน้อยคนนั้นเลยอะค่ะ เข้าใจแล้วล่ะค่ะ
Mhm.
นี่ไงคะ นี่คือไซส์ของคุณเลย เยี่ยมไปเลย นี่แหละที่เขาเรียกว่าแฟชั่น ฉันชอบมันมากเลยล่ะ ฉันว่านี่แหละคือสิ่งที่ฉันกำลังมองหาอยู่เลยล่ะ
หืม
อะไรกันเนี่ย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยอะ แม่ใส่อะไรของแม่อยู่อะคะ จริงจังหรือเปล่า แม่โตแล้วนะ ทั้งทรงผมแล้วก็เครื่องสำอางแบบนี้ มันรับไม่ได้เลยอะ
หืม
ว้าว นี่มัน ขอโทษทีนะจ๊ะลูกรัก แม่ก็แค่อยากจะดูเหมือนหนูสุดๆเลยอะ แม่ดูเหมือนหนูมากเลยนะสิคะ นี่มันฝันร้ายชัดๆ เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย พอกันที หนูไปก่อนดีกว่า ฉันว่าฉันก็ดูดีอยู่นะเนี่ย อืม ฉันชอบมากเลยล่ะ สวัสดีครับ เมลิซ่า เอ้าแบรนดอนสวัสดีจ้า คุณอยากไปเดทกับผมหน่อยไหมครับ เราไปเดินเล่นกันดีกว่านะ oops เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เมลิซ่ากำลังตกหลุมรักหนุ่มคนนั้นเหรอ
อืม
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ จริงเหรอเนี่ย ทำไมอย่างนั้นล่ะ
อือหือ
เธอทำอะไรของเธออะ แบบนี้ละมั้ง วันนี้คุณดูดีมากเลยนะครับ เอ้านายพูดจริงหรือเปล่า นี่นาย มานี่หน่อยสิ ฉันขอยืมตัวนายหน่อยนะ เร็วเข้า พูดเลยสักอย่างสิ นี่ ปล่อยผมไปเลยนะ ผมไม่อยากยุ่งกับคุณหรอก โอ้ไม่นะ นั่นมันแม่ของฉันเหรอ เป็นไปไม่ได้อ่ะ คุณมองอะไรของคุณอยู่อะครับ ว้าว เธอเหมือนกับคุณเลยล่ะ กอดฉันหน่อยสิ เร็วๆเข้า ใช่แล้วล่ะ พอกันที ฉันไม่อยากเห็นอะไรอีกแล้ว ผมไม่เห็นจะเข้าใจเลยอะ นี่ระวังหน่อยสิครับ โชว์จบแล้วจ้ะ ตอนนี้นายไปได้แล้วนะ คุณจะไปไหนเหรอ แล้วเดทของเราอะ หายใจเข้า แล้วก็หายใจออก ฉันต้องเข้าถึงความสงบสักหน่อย เยี่ยมไปเลยล่ะ แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลย เยี่ยมเลย ฉันต้องโพสต์ลงไปใน ไอ จี Story สักหน่อยแล้ว ว้าว เธอทำแบบนั้นได้ไงกันนะ โอ้ว้าว ไม่อยากจะเชื่อเลยอะ ฉันต้องไปเรียนการทำแบบนี้บ้างละ เมลิซ่าทำได้ ฉันก็ต้องทำได้เหมือนกัน ต้องทำแบบนี้เหรอ ว้าว นี่มันไม่ง่ายเลยนะ ฉันคงต้องเริ่มจากอะไรง่ายๆก่อนแล้วล่ะ นี่ไง แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลย โอ้ไม่นะ ฉันจะล้มแล้วอะ แม่คะ แม่ทำอะไรของแม่คะหวัดดีจ้า
หืม
แม่กำลังทำโยคะอยู่ไง ไม่เห็นเหรอ จริงจังหรือเปล่าเนี่ย แม่จะเริ่มแบบนี้ไม่ได้นะคะ หนูขอเวลาส่วนตัวในคาเฟ่บ้างไม่ได้หรอ สงสัยจะไม่ได้ละมั้ง โอ้ไม่นะ แม่คะ แม่แอบตามหนูมาเหรอคะเนี่ย แม่แค่อยากจะออกมาเที่ยวกับหนูนะจ๊ะ แหมงั้นก็ตามสบายเลยนะคะ พนักงานเสิร์ฟคะ หนูขอสั่งอาหารหน่อยนะคะ หนูอยากได้ขนมหวานแล้วก็ช็อกโกแลต แล้วก็คัสตาร์ดด้วยค่ะ ใส่ไอศครีมแล้วก็เพิ่มท็อปปิ้งด้วยนะคะ โอ้เลือกได้ดีมากเลยครับ ใส่คัสตาร์ดเยอะๆเลยใช่ไหมครับ ใช่สิคะ เอาแบบเดิมเลยค่ะ แล้วคุณล่ะครับ คุณผู้หญิง งั้นฉันเอาเหมือนกันค่ะ ได้เลยครับ คุณผู้หญิง ใช่แล้วล่ะ ฉันคงจะไม่มีเวลาได้อยู่คนเดียวเลยละมั้ง ของที่คุณสั่งมาแล้วครับ ทานให้อร่อยนะครับ โอ้ไม่นะ ฉันกินน้ำตาลเยอะขนาดนี้ไม่ได้หรอก โอเค ฉันลองหน่อยก็ได้ อืม นี่มันอร่อยมากเลยล่ะ กินสักคำคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ก็ไม่แย่นะ งั้นขอกินอีกหน่อยดีกว่า ไม่จริงอ่ะ ฉันหยุดไม่ได้เลยเนี่ย โอ้ไม่นะพุงฉัน มันโตแล้ว แล้วคราวนี้ฉันต้องทำยังไงดีอ่ะ นี่มันฝันร้ายชัดๆ ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่ามันจะเป็นแบบเนี้ย
Hmm.
เอวนี่มันอร่อยมากเลยเนาะ รอยสักใหม่เป็นอะไรที่น่าภูมิใจมากเลย เจ๋งมากเลยใช่ไหมล่ะ ฉันชอบมันมากเลย เยี่ยมไปเลยล่ะ
Mhm.
ใช่แล้ว นี่แหละเทรนด์ใหม่เลย รอยสักใหม่เหรอ ใช่แล้วล่ะ เมลิซ่าต้องชอบมากแน่เลย
Mhm.
ที่นี่มันดูแปลกมากเลยอะ สวัสดีตอนเที่ยงค่ะ ครั้งแรกเหรอคะ ไม่เป็นไรค่ะ คุณอยากจะสักตรงไหนดีคะ ตรงนี้เลยจ้า ที่พุงของฉันเลย เยี่ยมมากเลยค่ะ งั้นเลือกลายได้เลยนะคะ สวยทุกลายเลยละค่ะ ก็ไม่แย่นะคะ แต่ฉันอยากได้แบบพิเศษสักหน่อยอะ แบบเสือตัวนี้นะคะ เอาแบบกำลังคำรามอยู่เลยนะ คุณเข้าใจฉันแล้วใช่ไหมคะ ไม่มีปัญหาค่ะ
Mhm.
งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ โอ้ไม่นะ นี่มันเจ็บกว่าที่คิดไว้เยอะเลยอะเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณคิดว่าไงบ้างคะ ไม่อยากจะเชื่อเลยอะนี่ฉันสักมาจริงๆเหรอเนี่ย ขอบคุณนะคะ
Mhm.
ฉันชอบมากเลยล่ะ เมลิซ่า ดูซิว่าแม่ไปทำอะไรมา เหมือนของหนูเลยนะจ๊ะ มันเยี่ยมมากเลยใช่ไหมล่ะ
Hmm.
นี่ของจริงเหรอคะ แต่แม่คะ แม่ก็คิดว่าหนูจะชอบมันนะ หนูก็ชอบมันนะคะ แต่หนูแค่แปะรอยสักของเล่นเองอะดูสิคะ หนูล้างมันออกไปแล้ว อุ๊ปส์ ดูเหมือนว่าเรื่องราวจะกลับตาลปัตร หนูไม่เห็นจะเข้าใจเลยอะหนูว่านี่มันมากเกินไปนะคะ โอ้ไม่นะ ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย ปาร์ตี้นี้เจ๋งมากเลย เออ ใช่แล้วล่ะ ฉันชอบมันมากเลย สวัสดีจ้ะทุกคน ว้าว นี่มันใครกันเนี่ย
Hmm.
เมลิซ่า นี่คู่แฝดของเธอหรือเปล่าอ่ะ พวกเธอดูเหมือนกันมากเลยนะ แม่ เอาอีกแล้วเหรอคะ
Hmm.
นี่มันแย่สุดๆเลยอ่ะ น่าอายที่สุดเลย ใจเย็นก่อนนะลูกรัก ไม่เอาแล้ว หนูทนไม่ไหวแล้วล่ะ เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย ทำไมต้องมาทำตามหนูแบบนี้ด้วยนะ หนูเบื่อเรื่องนี้เต็มทนแล้ว อะไรกันเนี่ย ถึงเวลาที่ฉันจะได้เตือนหนูสักทีว่าฉันเป็นแม่ของหนูนะ มันนี่เดี๋ยวนี้เลย เรามีเรื่องต้องคุยกันอีกเยอะเลยล่ะ เห็นไหมล่ะ ฉันบอกแล้ว เธอก็สมควรโดนแล้วล่ะ นี่มันน่าอายมากเลยนะ
Mhm.
เธอคิดว่าเธอกำลังทำอะไรของเธออะหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ส่งกระเป๋ามาเดี๋ยวนี้เลย ฉันบอกว่าให้รีบส่งมาไง แล้วอย่าร้องเสียงดังนะ แม่คะ หนูอยู่นี่ค่ะ นี่นายจะมาทำร้ายลูกสาวของฉันเหรอ เดี๋ยวฉันจะสอนบทเรียนให้นายเอง แม่คะช่วยด้วย นี่ไงล่ะ โดนนี่ไปเลย ตอนนี้ก็รีบหนีไปเลยนะฮึระวังไว้เถอะ นายคิดว่านายกำลังจะทำอะไรฮะ แล้วนายจะได้รู้ว่านายมาขโมยผิดคนแล้วล่ะ หนูโอเคไหมลูก มานี่เร็วลูกรัก เดี๋ยวแม่ช่วยเองนะ หนูขอโทษนะคะแม่ หนูจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว ผมเข้าใจแล้วล่ะ งั้นผมไปก่อนดีกว่านะ ไม่เป็นไรแล้วจ้ะ ยังไงพวกเราก็อยู่ด้วยกันแล้วนะ คุณชอบเรื่องราวของคุณแม่และลูกสาวสองคนนี้ไหม คุณจะทำยังไงหรอถ้าคุณตกอยู่ในสถานการณ์แบบเมลิซาบอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Troom Troom Wow